หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปติดตามการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
วันฮะ
ท่านเลขาคะ ในแต่ละปีนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นด้วย มีมากขนาดไหนคะ
จริงๆต้องเรียนว่าหลังจากโควิดเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยต้องเรียนว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยสี่แสนกว่าคน ปีนี้เข้าใจว่าทางกรมควบคุมโรคเนี่ยรายงาน สี่แสนห้าหมื่น คน จำนวนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตต้องเรียนว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของจำนวนผู้ติดมากขึ้นกับอีกส่วนหนึ่งต้องเรียนว่าทุกๆปีเนี่ยเชื้อที่ทางองค์การอนามัยโลกที่เขาจะกำหนดเนี่ยจะแตกต่างออกไปดังนั้นก็เป็นที่มาที่เราจำเป็นจะต้องมีการฉีดวัคซีนกระตุ้นทุกๆปี
อาการและความรุนแรงของโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะแตกต่างจากโรคไข้หวัดทั่วไปอย่างไรอะคะ
คิดง่ายๆว่ามีความรุนแรงมากขึ้นสมมติถ้าเรามีไข้เนี่ยถ้าไข้สูงมากกว่าสามสิบเก้าเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่นี่ถ้าเราเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยไข้ก็อาจจะลุมๆไม่ไม่มากนะครับอาจจะมีอาการเจ็บคอไอมากก็เป็นอาการทางเดินหายใจที่มากกว่าเพราะฉะนั้นเราอาจจะถ้ามีอาการอย่างนี้ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะเป็นติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับ
ค่ะ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะช่วยอะไรได้บ้างคะ
ชัดที่สุดคือช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคนะครับเพราะว่าเมื่อเราฉีดเนี่ยแน่นอนฮะที่เราฉีดไปมันก็จะมีภูมิต้านทานต่อต่อเชื้อไข้หวัดใหญ่ซึ่งเชื่อว่าแต่ละปีที่มาไม่เหมือนกันที่เรียนนะครับถ้าเราฉีดไปเนี่ยเมื่อเราได้สัมผัสเชื้อเราก็ไม่เป็นโรคหรือเมื่อเราป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่อาการก็จะลดลงเพราะว่ามันก็จะมีเชื้อที่เราอาจจะฉีดไว้อาจจะไม่ใช่ตัวที่เราตั้งใจไว้แต่มันมีการที่เรียกว่าอาจจะมีการป้องกันข้ามสายพันธุ์ได้ด้วยดังนั้นก็ได้ประโยชน์ทั้งสองส่วนครับ
เรามีการกำหนดประชากร เจ็ด กลุ่มเสี่ยงที่ควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ จะเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
อันแรกคือหญิงตั้งครรภ์นะครับถ้าท่านตั้งครรภ์เนี่ยท่านควรจะฉีดวัคซีนอันที่สองในเด็กที่อายุต่ำกว่าสองปีตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีนะครับเรื่องของผู้ที่มีโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคปอดโรคมะเร็งต่างๆเนี่ยท่านควรจะต้องพิจารณาไปฉีดนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพวกผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่าหกสิบห้าปีขึ้นไปนะครับผู้ป่วยโรคเลือดทาลัสซีเมียอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ผู้ที่มีลักษณะอ้วนซึ่งตรงนี้ถ้าเราเคยฉีดเราก็ควรจะไปฉีดแล้วก็มีผู้พิการทางสมองและปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่านั้นนะครับเราก็จะมีเพิ่มวัคซีนให้กับในส่วนของผู้ต้องขังซึ่งตรงนี้เนื่องจากท่านอยู่ในพื้นที่จำกัดเนี่ยขณะนี้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็เพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปให้นะครับ
สปสช.รณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีนะคะ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีความสำคัญอย่างไรและทำไมต้องฉีดทุกปีคะ
เนื่องจากตัวเชื้อไม่เหมือนเดิมทุกปีดังนั้นเราต้องฉีดทุกปีอันที่สองว่าถ้าเราไม่ฉีดจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้ซึ่งการฉีดมันก็ช่วยป้องกันนะครับนี้เราต้องเร่งฉีดเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวมาหน้าฝนมาเดี๋ยวไข้หวัดใหญ่จะมาก็เลยทำให้เราต้องฉีดทุกปีเพื่อไม่ให้ป่วยหรือว่าป่วยก็เป็นอาการน้อยลงแล้วก็ต้องเร่งฉีดให้ทันเวลาก่อนที่เชื้อจะมานะครับผม
ปีนี้สปสช.เตรียมวัคซีนที่จะให้บริการประชาชนไว้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีแผนการกระจายวัคซีนอย่างไรบ้างคะ
ปีนี้เราเพิ่มขึ้นนะฮะเราเตรียมไว้ประมาณ สี่จุดห้า ล้านโดสนะครับจากที่ผมเรียนว่าเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนอกจากนั้นก็มีผู้ต้องขังแล้วก็เราก็สำรองไว้จำนวนหนึ่งเพื่อเผื่อว่าถ้าเกิดมีการใช้จำนวนมากขึ้นเราก็เพิ่มเติมเข้าไป หลักๆเรากระจายไปยังหน่วยบริการในระบบนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยยังเน้นในลักษณะมาก่อนได้ก่อนนะครับก็เลยขออนุญาตเชิญชวนผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะกรุณามารับบริการนอกจากนั้นก็อาจจะมีอสมในการที่จะเดินไปกระตุ้นเตือนพวกเราว่าอย่าลืมมาฉีดบริการต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ คนที่เป็นเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะคะ จะไปขอรับวัคซีนได้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
จริงๆง่ายที่สุดคือหน่วยบริการใกล้บ้านนะครับถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านอาจจะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้ๆโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดหรือหากท่านเป็นผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องไปรับบริการที่โรงพยาบาลอยู่แล้วโรงพยาบาลที่ท่านไปรับบริการเนี่ยง่ายที่สุดแต่ถ้าเกิดท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่ว่าปีนี้เพิ่งเริ่มสนใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยท่านอาจจะโทรมาที่หนึ่งสามสามศูนย์เราก็ได้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากนั้นก็จะมีแอปพลิเคชันเป๋าตังถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครท่านก็สามารถเข้าไปในแอปเป๋าตังแล้วก็ไปที่กระเป๋าสุภาพแล้วก็เลือกหน่วยใกล้บ้านที่จะไปฉีดวัคซีนได้ครับ
การประชาสัมพันธ์ที่เรามีหอกระจายข่าว ก็จะมีชุมชนที่คณะกรรมการเขาทราบส่งข่าวกันก็จะส่งไปหอกระจายข่าวทางไลน์มีส่วนหนึ่งกลุ่มไลน์ที่เคยมาตรวจโควิดแล้วก็จะมีทางไลน์ได้ถ้าที่ทราบโดยสามัญก็คือไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดา มันทำให้มีผลอาจจะมีถึงเสียชีวิตก็ได้ ถ้าดูแลไม่ดีไม่ป้องกัน ผมอายุ หกสิบแปดสำหรับผมไม่เคยป่วยปกติดี แล้วก็อยากให้มีอย่างนี้ เพราะที่ชุมชนเรามีศูนย์สุขภาพอย่างเงี้ยมีพยาบาลมีหมอเข้ามาทำให้การเดินทางของคนในชุมชนเนี่ยไม่ต้องไปง่ายดีมากครับดีมากเข้ามาถึงเขาบริการได้สะดวกรวดเร็วมาก เพราะเขามีอสมผู้ช่วยของสำนักงานศูนย์ก็ได้ง่ายขึ้น ก็อยากเชิญชวนผู้ที่อยู่ในชุมชน หรือผู้ใกล้เคียงเนี่ยมารับการฉีดวัคซีนเสียเพื่อป้องกันเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งพวกนี้พวกไวรัสเรามองไม่เห็นเราไม่ติดจากใครก็ไม่รู้ ถ้าไม่รับการฉีดแล้ว แล้วยิ่งมาที่นี่ยิ่งสะดวกใกล้ๆนะฮะให้การบริการดีครับ
ค่ะ นอกจากการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เรายังมีวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายของเราไม่ให้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ด้วย ควรจะดูแลอย่างไรคะ
จริงๆไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องติดต่อทางเดินหายใจนะครับจะคล้ายๆกับโควิดนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำจะคล้ายกันคือหมั่นล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากแล้วทานอาหารเนี่ยให้สุกร้อนอะไรต่างๆอยากจะเน้นย้ำตรงนี้นะครับล้างมือใส่หน้ากากหากเรามีการเจ็บป่วยแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการกินอาหารนะครับ
ขอให้ท่านเลขาได้เน้นย้ำกับประชาชนนะคะว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นั้นควรจะต้องฉีดทุกปีและมาฉีดกันนะคะ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับได้กรุณา มาฉีดวัคซีนเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ซึ่งทุกๆปีเนี่ยมีสายพันธุ์ที่แตกต่างออกไป ทางกระทรวงสาธารณสุขทางสปสชก็ ดำเนินการในการจัดหาวัคซีนเพื่อนอกจากที่ท่านจะไม่ติดเชื้อแล้วถ้าหากมีการติดเชื้อจริงๆอาการก็รุนแรงน้อยลงนะครับการรักษาก็สั้นลงก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะทุกๆปีตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนกระทั่งสามสิบเอ็ดสิงหาก็เป็นช่วงรณรงค์ของเราก็อยากให้ทุกท่านได้กรุณามาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ
การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ช่วยลดการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตลงได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขามากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย